ใครโทรมาน่ะ ฮัลโหล
จิลเธอเธอโอเคนะ
แบรดนั่นนายเหรอ
ฟังนะเธอต้องรีบออกมาจากที่นั่น
นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่มีเวลาอธิบายแล้วเธอต้องรีบหนีออกมาเดี๋ยวนี้
ก็ได้ให้ฉันหยิบปืนอ้าว นั่นมันตัวบ้าอะไรเนี่ย ต้องรีบไปจากที่นี่ เรื่องบ้าอะไรเนี่ย ไม่มีทาง โอเค ให้ตายสิ
จิว ทางนี้
แบรด
เธอโอเคไหม
นั่นมันตัวอะไรเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ยากหน่อยสำหรับเจ้าหน้าที่สตาร์ที่เหลือสองคนในเมืองแค่เธอกับฉัน ฉันไม่อยู่นี่หรอกนะ ดูรอบๆสิ ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ก็ยิ่งแย่ลง
ทำไมเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
ฉันก็ไม่รู้ แต่พอเกิดเรื่องมันก็บานปลายมาเป็นแบบนี้ เหมือนที่อาร์คเล่แต่แย่กว่า ผมไม่เหลือแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ข้างล่างนี่ ให้ตายสิ
เราต้องฝันไปแน่ๆ ทำไมถึงมีคนติดเชื้อกันเยอะขนาดนี้ แบรด พวกมันมาแล้ว
ไอ้นี่
มีพวกมันเต็มไปหมด
ประตูหลังไปเร็ว บ้าเอ้ย เชี่ยดิ
อย่าได้คิดเชียวนะ เราจะต้องหนีไปด้วยกัน
ให้ตายเถอะจิวเราก็รู้ว่ามันจะจบยังไง
ไม่ ฉันไม่ยอม
เรายังเป็นทีมใช่ไหม
แน่นอนสิ
งั้นก็ทำเพื่อฉันและอย่าพลาดเหมือนกับฉันไป
ฉันเสียใจแบรด โทษที ตายสิ
คุณข้างล่างนั่นน่ะรีบไปที่ดาดฟ้าตึกจอดรถเร็ว
ตึกจอดรถสินะเข้าใจแล้ว คุณคะคุณไม่เป็นไรนะ
ถอยไป อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
นี่ไม่เอาเนอะมีเฮลิคอปเตอร์กำลังรอพาคุณไปยังที่ปลอดภัย
ปลอดภัยอะไรล่ะฉันไม่ออกไปข้างนอกหรอก
ตึกจอดรถอยู่ไม่ไกลฉันพาคุณไปที่นั่นได้
ที่ปลอดภัยที่เดียวคือในนี้
นี่คุณ คุณชื่ออะไรอ่ะ ฉันทิ้งคุณไว้ที่นี่ไม่ได้นะ
ฉันชื่อดาริโอ รอสโซ โอ้ฉันรู้นะ และอยากจะแย่งที่หลบภัยของฉันละสิ
ให้ตายสิ ให้ตายสิ นี่ ข้างล่างนี่
เฮ้ยขึ้นมาเร็ว
โทษทีนะ โอ้ยตาย ติดสักทีสิบ้าเอ้ย ถึงตาฉันบ้างละไอ้เวร
เฮ้ย ไอ้หน้านอน เฮ้ยใจเย็นไว้ผมมาช่วยแล้ว
นายเป็นใครมาทำอะไร
ผมชื่อคาร์ลอสผมมาช่วยคุณ มาเถอะรีบพาคุณไปที่ปลอดภัย ผมว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้ว
หวังว่างั้น
พวกเราช่วยกันพาผู้รอดชีวิตมาที่นี่
ที่นี่มันที่ไหนล่ะ
คนของผมช่วยกันเปลี่ยนรถไฟใต้ดินเป็นที่หลบภัย มันปลอดภัย
ฉันไม่เป็นไร
พื้นที่ส่วนตัวสินะโอเคเข้าใจแล้ว เอาเราไปกัน โถไม่เอานะ ไอ้บ้าที่ไหนมาปิดประตูนี่ได้เนี่ย โทษทีนะเราคงต้องอ้อมไป
นี่นายรู้เกี่ยวกับไอ้ตัวบ้านั่นไหม
ไม่เลยผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนแต่มันไม่ใช่ซอมบี้มันมีเป้าหมายแล้วมันจะไม่หยุดจนกว่ามันจะทำสำเร็จคุณชอบมันเหรอ
ไม่ล่ะยกให้นายแล้วกัน
ฟังนะคุณอยู่กับยอดฝีมืออยู่แล้ว ผมคือหน่วยต่อต้านอันตรายจากการแพร่ระบาดของอัมเบร่าเรียกสั้นๆ ยู บี ซี เอส
นี่เอาจริงดิแม่งล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยพวกนายนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
ว้าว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  คุณพูดอะไรอ่ะ คุณไม่ต้องเชื่อใจผมก็ได้แต่ผมจะไปที่หลบภัย จะมาด้วยกันไหม <coughs> มาเถอะมันอยู่ทางนี้ เฮ้ยหัวหน้า สาวสวยคนนี้น่าจะช่วยเราได้
คาร์ลอส นายไม่คิดจะถามชื่อสาวสวยคนนี้หน่อยเหรอ เธอคือเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงของกรมตำรวจเมืองแรคคูน ชื่อของเธอนั้นคืออะไรสักอย่างวาเลนไทน์
ฉันชื่อจิว
ยินดีที่ได้พบคุณนะจิล ผมคือหัวหน้าหน่วย ยู บี ซี เอส มิคาเอล หน่วยของผมถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือพลเรือน
โอ้ แล้ว ทางคุณเป็นยังไงบ้างล่ะ
เมืองนี้ถูกตัดหางปล่อยวัดแล้ว เป็นเขตกักกัน ชาวเมืองหลายแสนคนพากันล้มตาย หรือจะเรียกให้ถูกก็คือพวกเขาตายไม่สนิท ผมเสียคนในหน่วยของผมไปหลายคนแล้ว แค่เอาตัวรอดกันตอนนี้ก็เกินที่ผมจะรับมือแล้ว
งั้นคุณก็น่าจะขอบคุณนายจ้างของคุณนะ
อืมก็จริง แต่พวกเราก็ทำเท่าที่ทำได้แล้ว ถ้าทำให้รถไฟใช้การได้ เราก็จะช่วยพาพวกเขาหนีไปได้ แต่เราอยากให้ช่วย คนของผมน่ะทำคนเดียวไม่ไหว
ก็ได้ ฉันเอาด้วย แต่ฉันทำเพื่อพวกเขา ไม่ใช่พวกคุณ
โอ้เฮ้ เยี่ยมเลยยังไงก็เป้าหมายเดียวกัน
ขอบคุณนะจิว
เอาละคุณยอดตำรวจ เอานี่ไป จะได้ใช้ติดต่อกันได้
ฉันรู้ว่าวิทยุเอาไว้ทำอะไร
เอาละก่อนอื่นเลย เราต้องเตรียมอุปกรณ์ของคุณให้พร้อม ขึ้นไปชั้นบนคุณจะเจอของที่จำเป็นต้องใช้
เข้าใจแล้ว
จิล นี่ผมนะ คุณถึงข้างบนหรือยัง
ฉันกำลังไป แล้วแผนเป็นยังไง
ตาแก่นั่นให้ผมไปเคลียร์รางรถไฟคุณไปจัดการเรื่องเดินรถให้กลับมาออนไลน์ได้ไหม
แล้วฉันต้องทำยังไงบ้าง
เริ่มจากทำให้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ ผมจะบอกทางให้ตอนคุณไปถึงถนนใหญ่แล้ว
รับทราบ รีบมาจัดการกัน ยังมีคนรอดอีกหลายคน ต้องรีบทำให้รถไฟกลับมาใช้การได้ คาร์ลอส ฉันมาถึงถนนหลักแล้ว ต้องไปทางไหนต่อ
เห็นเสาส่งสัญญาณใหญ่ๆไหมนั่นคือโรงไฟฟ้า คุณต้องอ้อมไปทางซอยขวามือคุณถึงจะไปที่นั่นได้
นายหมายถึงซอยที่ไฟลุกท่วมเนี่ยนะ
ก็คงงั้นแต่สาวร้อนแรงอย่างคุณน่ะไฟแค่นั้นคงทำอะไรคุณไม่ได้หรอก
ไอ้บ้า ต้องหาทางดับไฟ เอาล่ะ มีคนอยู่งั้นเหรอ หน่วย ยู บี ซี เอส สินะ
ใช่ระวังระวัง อย่ามองแบบนั้นได้ไหมฉันไม่ได้ติดเชื้อนะ
โอเคมาดูแผล
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็เขาติดเชื้อ
เขาอาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้
หน่วยสตาร์ใจอ่อนเงี้ยเหรอ มีหน้าละถึงตายกันเกือบหมด
แล้วแกล่ะ ยู บี ซี เอส เที่ยวฆ่าพวกเดียวกันงั้นเหรอ
เขาจะกลายร่าง ลางสังหรณ์ในการเอาตัวรอดหายไปไหน กลับไปที่สถานีรถไฟเถอะ เราไม่ต้องการคนใจอ่อนอย่างคุณมาเกะกะหรอก
โอ้ โอ้ยกลิ่นยังกับ โอ้ไม่อยากจะนึกถึงเลย โอ้พระเจ้าช่วย ต้องเอามันออกมา ทุเรศที่สุด